ก็มาเจอกับอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้ถ่าย2คันเลยนะ มีคันไหนยังไม่ได้ถ่ายสวิฟถ่ายไปยังวะสวิฟก็ยังนะ เดี๋ยวจับถ่ายให้หมดอะสวิฟ13นะครับ ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกันนะ แจ๊สคันนี้มีคนจองแล้วนะฮะอันนี้มีคนมาดูวันนี้คันนั้นจัดไฟแนนซ์อยู่ เกือบหมดเต็นท์แล้วครับ บีโอนี่รอเนื้อคู่อยู่นะ ดาว 80,000 นะ จัด 200,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่า มาจัดไปเลยนะฮะ คันนั้นมีคนจองแล้วนะมาด้า2จัดไปเลยนะครับคันนี้ ดาว 80,000 นะฮะต้องเข้าใจนะครับรถคันนี้289นะครับรถคันนี้เก็บสีทำสีใหม่มาทั้งคันทำนอกในอย่างดีนะฮะ แล้วก็มีจานเบรกขยายนะครับเปลี่ยนหน้าโมบิลิโอมา เปลี่ยนหน้าโมบิลิโอ แล้วก็มีจานเบรกขยายนะครับมีจูน remap กล่องมานะครับปลดล็อก145ข้างในหุ้มคาร์บอนเยอะเลยนะฮะ เยอะเลยแล้วก็ช่วงล่างเพชรได นะฮะ ก็ ราคา 200,000 ก็มีครับไม่ถึง 200,000 ก็มี 200,000 หน่อยๆก็มีนะ แต่มันจะไม่ได้สภาพนี้นะครับมันจะได้สภาพเดิมๆถ้าคุณเข้าใจกับ ถ้าเอาเป็นว่าถ้าใครโฉลกได้กับคันนี้ มันคุ้ม สีส้มโฉลกเข้ากับตัวเองเนี่ยดาว 80,000 ใช้ยาวๆนะรถสมบูรณ์ดีมากนะครับไม่เยอะหน่อยแต่วิ่งดี เอาคราวนี้เราจะมาดู ยาริสนะฮะยาริส2010อันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับตัวพิเศษในที่นี้ก็คือ ถ้าจำไม่ผิดมันมีแค่1,000 คันในไทยนะ เปิดได้จริงเปล่า มันล็อกอยู่นะ ยาริสนะครับ โหภายในสะอาดมากครับเพิ่งเปิดดูนะ เบาะผ้านะฮะลายพิเศษของเขานะภายในเป็นแผงประตู เป็นผ้าผสมแมกกาไลท์สีเทานะครับ วิทยุมีจอมาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไม่มีแอร์แบ็ก ไม่มีแอร์แบ็กก็แสดงว่าเอาแค่ตัว J หรือตัว E เนี่ยครับมาทำ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะยังมองไม่เห็นไม่ชัด ก็จะเป็นยาริส ACE นะครับจริงๆสีขาวที่มาจากโรงงานนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์คาดแดงมาหน่อยๆนะแต่คันนี้พอดีเราต้องเก็บสีนะฮะ กันชนก็จะเปลี่ยนไปนะนี่กระจังหน้ากันชน มีคิ้วตรงนั้นนะครับมี ครอบไฟตัดหมอกคล้ายๆสเกิร์ตหน้าชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลัง แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ที่มานี่ ผมไม่แน่ใจว่ามาจากโรงงานหรือเปล่า แต่เท่า ที่ผมรู้ข้อมูลมาผลิต ทำตัวพิเศษมาแค่1,000 คันในไทยนะฮะ ACE นะ พันคันในไทย เดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นรถตัวอะไรมา กระจกพับไฟฟ้าไม่ได้นะ มีจอ มีแอร์แบ็กนะก็แสดงว่าเอาตัว E มาทำนะฮะ ไม่ E ก็ G เนี่ยแหละครับมาทำไมวิ่งมา120,000นะครับ เครื่องสดๆนะฮะเดิมๆยาริสผมชอบอย่างหนึ่งนะมันมีที่วางแก้ว ยาริสเป็นรถที่เวลาผมขับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ ไอ้นี่นะมันเป็นรถที่ สังเกตง่ายนะครับ ว่ารถอะมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าผมเคยขับอยู่คันหนึ่งคันนั้นนะรถวิ่งมา30,000 โลนะเพื่อนให้ไปดู พอผมขับมันเนี่ยผมรู้สึกว่า ล้อหลังมันจับก่อนล้อหน้าผมชอบมากนะ อยู่นะแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะ นิ่งนะฮะรอบเช้ายัง warm อยู่นะเป็นสีเขียวนะ cool อยู่นะ แท่นเครื่องยังดีครับแท่นเครื่องยังแท่นเกียร์ยังดีนะกระจกพับไฟฟ้ากระจกพับมือปรับไฟฟ้านะครับมีไฟตัดหมอกแยก ให้ด้วยนะไฟตัดหมอกท้าย นี่ฮะช่องเก็บของยาริสก็จะเยอะหน่อยนะฮะ book service ยังมีอยู่นะ ACE นะครับ เรียกไม่ถูกหรอก โหแต่ยาริสนี่เครื่อง1,500ตัวนี้พุ่งดีมากนะ เบรกดีนะ เบรกมือยังต้องตั้งหน่อยนะฮะรถหลายปีแล้วมันก็จะ หย่อนหย่อนหน่อยนะสายเบรกมือ โอ้รถคันนี้วิ่งดีครับ อัตราเร่งดีนะ เกียร์ขั้นบันไดด้วย5 speed อ่ะ มันจะเป็น4 speed 5 จังหวะนะยาโตโยต้า มันจะขึ้นชื่อมากครับเวลาเราขับรถเดินทางที่เกียร์สุดท้ายรอบมันจะต่ำมากนะ ลองจากวิทย์เนี่ย พวกที่เป็น J ก็ต่ำนะ 1NZ ก็ต่ำเป็นแคมคู่แล้วนะฮะ รอบเดินทาง100อยู่ไม่ถึง 2,000 ครับ ออโต้4 speed 5 จังหวะนะมันจะมีจังหวะโลยจังหวะหนึ่งนะฮะ พวงมาลัยตึงดีมากนะ พวงมาลัยตึงดีมากนะฮะ น้ำหนักดีล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ15นะครับคันนี้ โอ้ยรถเครื่องสมบูรณ์ครับ วิ่งดีมี multifunction ด้วย เปลี่ยนโหมดได้ปกตินะ ปรับเสียงได้ เปลี่ยนช่องได้
เรื่องระหว่างเดินทางก็อย่าใช้ความ
เดี๋ยวพี่ยุทธมาเดี๋ยว
ประมาทนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ
ปิดก่อน โอเค เนี่ยฮะก็พวงมาลัย เป็นแบบ D shape นะก็เป็นรุ่นแรกๆที่เขาทำ D shape เลยนะฮะ หุ้มหนังมานะอย่างดี ก็โอเคนะครับ กับรถปี2010 2010 11เด เนี่ยช่วงล่างก็ดีนะเงียบไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เงียบกริบครับลูกมงลูกหมากเงียบหมดนะ เนี่ยไอ้รถที่ขับแล้วเข้ามือเนี่ยขอให้ไฟกระพริบมันอยู่ถนัดมือยื่นเอื้อมมือไปกดได้ง่ายๆเนี่ย ชอบจริง มีที่วางขวดน้ำได้นะฮะ ไฟสองแผ่นที่มีไฟเก๋งด้วยนะ รถตอนช่วงนั้นเขาก็จะลดต้นทุนครับบางคันมีไฟสองแผ่นที่นะฮะไม่มีไฟเก๋งมีไฟเก๋งไฟสองแผ่นที่ไม่มี พวงมาลัยจับถนัดมือมากครับ พวงมาลัยอันเนี้ยผมเห็นมันอยู่ในรีโว่ด้วยนะ ทรงเนี้ยอยู่ในรีโว่นะ ไม่ ไอแบ็คข้างเดียวไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอศึกษาก่อนเดี๋ยวผมลงข้อมูลให้นะฮะ รถแอร์เย็นนะฮะ ฝาคอนแทคเลนส์แห้งเลย พวงมาลัยปรับได้นะ ยืดเข้าออกไม่ได้ยังขึ้นลงได้อยู่นะฮะ พวงมาลัยตึงมือดีมากนะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับปรับขึ้นลงได้อีก เครื่องเดิมไม่มีการจูนอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมเกลียดพวงมาลัยหนังอย่างหนึ่งเนี้ยเวลาพอรถมันหลายๆปีเข้าอ่ะ แม่งชอบลื่นอะหนังมันไม่จับมือ แต่การจับมันถนัดมือมากนะเนี่ยล็อกไปเลย <coughs> โอ้รถดีครับรถดีขับดีเลยแอร์เย็นด้วย เป็นรถที่เขาใจง่ายอยู่นะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์น้อยโตโยต้ากล่อง ECU เขาก็จะไม่ค่อยฉลาดมากนะ เวลาเราทำอะไรกับเขาเนี่ยเราก็ ทำง่ายในการ remap นะฮะไม่ต้องมาใส่ได้ใบวายเหมือน Honda โอ้รถดีครับรถดี ช่วงล่างเงียบนะแท่นเครื่องดีคือผมเนี่ยจะซีเรียสมากเลยเพราะว่าผมรถผมเอง Honda Civic เนี่ยผม ได้มาแล้วเนี่ย ตอนได้มาแท่นเครื่องแม่งสถานมาตั้งแต่ผมซื้อครับมือสองตอน200,000 โลตอนนี้ผมเปลี่ยนไป4ตัวละ เปลี่ยน4ตัวมาละ เปลี่ยนทั้งคัน 4,000 กว่าบาทนะครับก็นิ่งอยู่ แต่ตอนนี้เริ่มอีกแล้วเพราะเปลี่ยนมา 205,000 โลละ ก็ยังสวยนะครับเป็นภายในดำนะแต่เป็นผ้าตัวพิเศษ ACE 1000 คันในไทยนะถ้าผมจำไม่ผิด เบาะจะมีสัญลักษณ์เนี่ยฮะ ACE AC ผมก็เรียกไม่ถูกกันนะ เอ้ยมีมือโหนครบนะแปลกแปลก นี่เป็นตัว E ครับ เบาะเป็นผ้าเดินด้ายแดงนะ บางทีอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นการลดต้นทุนนะครับบางทีผมมองว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะเขาก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้เพราะว่า อีโคหลายๆคันน่ะเวลา ออกมาที่เป็นตัวท็อป ก็มีแต่เบาะผ้านะฮะมีแต่เซลล์ที่ขายมาทำเบาะหนังให้นะ จกไฟฟ้าใช้งานได้นะ จกมองหลังนี่ใช้ได้อยู่ ฉีดน้ำได้อยู่นะ ใช้งานได้ครับ รอบเดินเบลนิ่งนะ โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับ Toyota Yaris ACE นะ 2011 เป็นล็อกมามีมาให้กุญแจเป็นกุญแจพับนะ กุญแจโรงงานเลย ล้อเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ทันเดอร์เลอร์ ไฟ ล้างให้แล้วนะฮะได้แค่นี้ มันลมดำมาหรือเปล่าไม่รู้นะ กระจังหน้าดำนะครับ กันชนหน้า ไฟตัดหมอกมีฮะครอบมา เป็นตัวพิเศษครับ1000 คันในไทยนะ แต่ถ้าใครอยากจะได้สติกเกอร์เดิมๆเดี๋ยวไปหาตัดให้นะ แต่ผมโทรไปถามศูนย์เขาบอกว่ามีให้เบิกอยู่ 3,000 กว่าบาท นะฮะแต่ไม่ต้องมีมันก็ clean ดีครับ รถมันก็เป็นขาวตัดดำอยู่แล้วนะสวยๆรถยังไม่ได้โหลดยังไม่ได้จัดทรงนะ เพราะว่ามีชุดแต่งมันก็เลยดูไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็สูงไปสำหรับผมนะ ทะเบียน 6132 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Yaris ACE ยังไงเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้กับคนที่สนใจดูนะครับ เพื่อตัดสินใจก่อนนะ แล้วค่อยมาดูรถตัวจริงกันนะครับ ขอบคุณนะครับเอสคาร์เซ็นเตอร์ครับ